สามสิบเก้าสิบเจ็ดให้ไว
สวัสดีครับพบกับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับผม
ครับ เบอร์สองเจ็ดนี้ต่อปักกิ่งนะครับเข้ายังครับ
รถประตูห้า รุ่นนี้เป็นรุ่นสูตรนะครับ
เบอร์แปดแปดแปดนะครับ อันนี้หมูสดนะครับโอปอหมูสดหรือเปล่าครับ
สูตรนะครับสูตร
แล้วก็เบอร์สองเจ็ดนะครับ พีเอสเอ็ม
รถประมาณสิบกว่าคันเลยนะครับ
เจ็ดสี่นะครับเขียนมาไม่ชัดนะครับ
รถเยอะนะครับ
กราบเรียนเชิญเสี่ยชาตรีวิวันเฮิร์บนะครับมอบถ้วยในรุ่นหกสิบเอ็ดปีครับโอ้ดูตีน้อยกาฬสินธุ์กูเดินเนี่ยหมดสภาพ
เบอร์
เออ
เบอร์สี่นี้ เอ็กซ์หาลุงมุกดาหารนะครับเบอร์สี่ เอ็ม เอ็กซ์ หาลูกเรือนมุกดาหารแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ มุกดาหารอีกหนึ่งแปดเจ็ดนะครับเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดครับ เบอร์สี่นี้ มาจากหจกวาลิศคอนกรีตนะครับถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับ
เสี่ยชาตรีครับวิวันเฮิร์บครับเคลื่อนมอบรางวัลรุ่นนี้ด้วยครับหกสิบเอ็ดปีครับกราบเรียนเชิญครับ
เบอร์สองศูนย์สองต่อเจริญทรัพย์ ต่อเจริญทรัพย์หรือเปล่าครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด
มาครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ
สองธนากรรองสี่ครับกิติพรครับเก้าห้าครับ
หนึ่งรุ่นกำลังจะปล่อยตัวนะครับ
เอาละครับมาดูในสนามครับมาดูในสนามครับว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ความหวังจริงๆครับของแต่ละค่ายแต่ละจังหวัดครับรุ่นนี้เป็นรุ่นของความหวังของแต่ละค่ายแต่ละจังหวัดครับ เอาละครับตอนนี้ใครจะเข้าก่อนครับ ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับขอความร่วมมือนิดนึงครับ
มานะครับ
ภาพออกมาจะได้สวยครับดูยอดนอกครับขอความร่วมมือนิดนึงครับเพื่อนๆ
พี่
อัน
นะ
เลี้ยงครับพี่เลี้ยงออกนะครับเป็นหน้าที่ของกรรมการทั้งหมดนะครับ
นี้จะเป็นสูตรนะครับ
โดยเฉพาะด้านะพาเข้าไปไอ้ดูด้าตัวดี พาก็เข้าไปมึงอ่ะ เห็นง่ายแล้วว่าหัวมันฟูกูก็เห็นนกแม่งเรื่องออกมาบินมาทำไมอ๋อมันจะหัวมึงทำรัง
มาครับที่หนึ่งครับ ที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับ รุ่นนี้มันนะครับมือตึงๆทั้งนั้นแหละครับ
ตอนนี้นะครับ เบอร์ไหนนำอยู่ครับเพื่อนๆฮะ เงยหน้าขึ้นมาเบอร์ไหนครับ มาจากหลายค่ายหลายชมรมหลายสังกัดนะครับดูกันนะครับว่า จุดมงจุดบอดจุดเติมมันอยู่ตรงไหนครับ แต่ที่แน่ๆเท่าที่ผมมองดูแล้วมันจะมีสามจุดนะครับที่จะยืดกินกันนะฮะ นี่แหละครับ
อ้าวล้มแล้วนะครับ ล้มแล้วเกาะน่าจะเกาะกันล้มเปล่าครับ
สังเกตดูดีนะครับ
ฝั่งนู้นนะ
คนที่จับภาพมือกล้องเรานะครับหนุ่มรูปหล่อจากเมืองสกลนะฮะ หนุ่มรูปหล่อจากเมืองสกลคนนี้จะถ่ายทอดความรู้สึกให้พวกเราได้ชม นะฮะออกมาเป็นภาพ สุดยอดครับ
รุ่นต่อไปนะครับในเกรดตานะห้าสิบหกถึงหกสิบปีนะครับ
เดี๋ยวรถกูอัดเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพากตูดคนเพราะมันเอาตูดมาให้กูดู ความมันครับจะเข้าใครเอาใครไม่ว่ากัน
พี่หลองจะเอาอะไรอีก อยากอยากได้อะไรอีก เราอายุขนาดนี้ยังอยากให้พออีกเหรอ
นนท์นะครับ
ปรเมศนาคแก้วยอดแก้วยอดแก้ว
นนท์
ตอนนี้ปรเมศยอดแก้วยอดแก้วนะครับคงจะนำมานะครับ
อันนี้มือใหม่จริงๆ
ครับมือใหม่มาก ไม่เชื่อดมดูได้นะครับ
ปรเมศนี่อยู่ทีมไหนครับมาอันดับหนึ่งครับ มาจากเมืองเลยนะครับโอ้โหมาไกลนะครับ
อยู่
ได้
อยู่บัญชาเมฆไว้
บ้านบ้านเดียวก็เสียเขียวเปล่า
สุดยอด
เนี่ย
สุดยอดครับโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวกูเป็นเสียเขียวบ้างว่ามีคนกลางร่มให้
โอ้โห
เอ
มาจากเมืองเลยนะครับ
black and white เลยนะ
ครับก็ถือว่าก็ถือว่ามาแบบโอ้โหรุ่นนี้ถือว่าเยอะนะครับกำชัยชนะไปในสนามแห่งนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับจากเมืองเลย
อยากทีมงานนาด้วงยานยนต์นะครับ
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นตำนานที่ขึ้นชื่อกันอยู่แล้วครับว่าหน้าด้วงเมืองเลยนี้ในสายมอเตอร์คอร์สไม่น้อยหน้าใครในประเทศไทย
แต่แกไม่มีแมคโครแกก็ไม่รวยหรอก
นะครับ
แกมีแกมีแมคโครหลายตัวแกเลยรวย ใช่ว่าเสียเขียว ถ้าแกมีมอเตอร์ไซค์แกไม่รวยหรอกเอาเถอะแกมีแมคโคร
ครับวันนี้เสี่ยเขียวมาคุมทีมเองนะครับมาคุมทีมเองจากเมืองเลยนะครับก็สมดังใจนึกจริงๆนะครับว่ารุ่นนี้ อีก เท่าไหร่ครับป้ายขึ้นที่เท่าไหร่ครับอีกกี่รอบ
อีกหนึ่งรอบสนาม
อีกหนึ่งรอบนะครับ
หนึ่งรอบสนามแล้วนะครับจะบ่งบอกแล้วว่าใครจะกำชัยชนะครับ จากเมืองเลยหรือเปล่าครับ คนที่ตีคู่มากับเมืองเลยใครครับ ดูผมยังดูอยู่ครับ มีโอกาสจะพลิกโผไหม โอ้โห รุ่นนี้ถือว่าแบบกระจายกันไปนะครับกระจายกันไป นะครับ เอาให้รอด ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใช่ไหมพี่แมนใกล้แล้ว
ได้แล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้วแต่นักแข่งแถวภาคอีสานนี่ขี่กันเก่งๆครับเห็นเนินใหญ่ๆที่วิ่งเข้าไปหาเลยไม่เหมือนนักแข่งที่อื่นครับเห็นมันขยาดกัน
ก็ถือว่าทางอีสานเราก็
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เป็นการตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้ถือว่าอยู่ในระดับ
จะเข้าแล้วนะครับ
อยู่ในระดับหนึ่งนะครับพี่
เข้าเรียบร้อยแล้วครับที่หนึ่งครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
หนึ่งศูนย์เจ็ดไม่เข้าที่หนึ่งพี่เขียวใช่ไหม เดี๋ยวห้าเข้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ห้า